นี่คืออากาศร้อนนะ ไส้เดือนจะขึ้นมาแบบนี้ พาเพื่อนๆมาดู นี่ค่ะ ไส้เดือนเขาจะขึ้นมาแบบนี้ เมื่อก่อนเป็นกังวลมากเลยนะ ตอนเลี้ยงแรกๆ กลัวไส้เดือนจะจะออกจากกะละมังนะ แต่เท่าที่ดูก็ ไม่ได้ออกนะ แต่ สังเกตอีกแบบหนึ่งก็คือตัวเขาหนาเกินไป มันเลยทำให้เขาขึ้นมา วิธีแก้ก็คือเราก็เอา bedding กะละมังใหม่มาแล้วเราก็แบ่งเขาออก แบ่งออกสักกะละมังละขีดก็ได้เนี่ย ดูสิ กะละมังอื่นก็มีแต่ก็ไม่ขึ้น นั่นหมายความว่ากะละมังที่ขึ้นคือกะละมังที่มีตัวที่เยอะเกินไปนะคะ สังเกตง่ายๆ เนี่ย เนี่ยนะคะ พามาดูเลย การขึ้นมาของไส้เดือน ไม่ได้มีทุกกะละมัง จากที่สังเกต นี่ เห็นไหมกะละมังนี้ก็ไม่มี นั่นหมายความว่า กะละมังที่มีคือตัวเยอะเกิน เห็นไหม นี่คือพอดีกะละมังนี้คือพอดี เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นิดหน่อยแต่ ไม่ได้ถึงขั้นขึ้นมาจับกันเป็นก้อนอย่างตอนแรกที่เห็นนะคะ เออเนี้ยคือ พอดี ตัวไส้เดือนพอดีเดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นตัวเขาโตขึ้น มันก็อาจจะมีขึ้นมาเดี๋ยวเราก็มาแบ่งไปใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะตัก bedding ใหม่มาเพิ่มแล้วก็ จะเอาไส้เดือนจากกะละมังนี้ นี่สักขีดหนึ่ง แล้วก็กะละมังนี้ ขีดหนึ่ง แล้วก็กะละมังนี้อีกขีดหนึ่งใส่รวมกันเป็นหนึ่งกะละมังค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่ง นี่ เห็นไหมนี่ ลงไปวันก่อน อได้คืนที่สามเนี่ยวันนี้กำลังจะเป็นคืนที่สามคืนที่สี่คืนที่สี่ อันนี้จะเป็นคืนที่สี่นี่เห็นไหม เนี่ยคือความพอดีของการใส่ตัวกับ bedding เนี่ย ดูได้เลย เราก็ ฝึกมันสังเกตนะคะคอยดูเนี่ยเห็นไหม คุณดูสิถ้าเขาจะหนีจริงๆ bedding อ่ะ พอๆกับขอบปากกะละมังเลยถ้าเขาจะออกอ่ะมีหรือจะเหลือ แล้วข้างล่างอ่ะ ข้างล่างก็มีรูกะละมังเนี่ย เบลอเบล่าเรา ฟาร์มเราเปลี่ยนจาก เจาะแค่นี้มาเป็นเจาะขนาดนี้แล้วนะเพราะว่าเรา โดนฝนสาดอยู่บ่อยๆเราก็เลยเปลี่ยนไม่ให้น้ำขังเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ ค่อยๆฝึกหมั่นสังเกตไปทั้งมือใหม่และมือเก่าที่ ยังไม่ค่อยมั่นใจก็ ดูไปนะ เดี๋ยวเราให้ดู นี่เห็นไหมขี้วัวเป็นก้อนๆเลย นี่กะละมังนี้คือกะละมังที่ เอาลงไปวันก่อนนะคะ ที่ เอากะละมังที่เหลือมาเทใส่ก็เลยให้ถ่ายให้ให้ดู ดูสิดูสิ ความพอดี เหมือนไส้เดือน